เป็นที่อิจฉาตาร้อนค่ะกับละครนะคะที่จะออกอากาศแล้วนะคะพรหมลิขิต
ค่ะ อะไร โอ้ย
นี่ค่ะ
รอดูเพราะว่าหนึ่งในนักแสดงของเรามาบอกเองวันนี้ยังไงแม่เล่าสิ
ใช่ค่ะนะคะนะคะวันนี้นะคะเราจะเสนอข่าวนะคะว่าคุณรอมแพงนะคะได้บุกไปกองนะคะพรหมลิขิตของดิฉันเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าหลังจากภาคแรกนะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะบุพเพสันนิวาสนะคะแล้วก็มานะคะภาค2ก็คือนะคะพรหมลิขิตค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าคุณรอมแพงนะคะได้เผยนะคะเบื้องหลังการถ่ายทำละครพรหมลิขิตนะคะภาคต่อจากบุพเพสันนิวาสค่ะเคมีของน้องโป๊ปนะคะแล้วก็น้องเบลล่านะคะเขาบอกว่าลงตัวลงตัวกันแล้วก็ละมุนมากค่ะแอบหยอดเบื้องหลังฮาๆนะคะแฟนคลับนะคะกรี๊ดสนั่นกันมากค่ะอยากดูเร็วๆถือเป็นอีกหนึ่งละครนะคะที่แฟนคลับรอคอยค่ะสำหรับเรื่องพรหมลิขิตนะคะภาคต่อจากละครที่ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างบุพเพสันนิวาสได้คู่พระคู่นางนะคะคุณโป๊ปธนวรรธน์และก็คุณเบลล่าราณีนะคะมาเล่นคู่กันเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้นะคะก็อยู่ขั้นตอนการถ่ายทำนะคะได้เยอะแล้วนะคะใกล้จะได้ดูกันแล้วค่ะล่าสุดเขาบอกนะคะคุณรอมแพงนะคะผู้ประพันธ์นวนิยายนะคะได้บุกกองถ่ายค่ะไปเก็บภาพเบื้องหลังนะคะ
ค่ะ นี่
โดยคุณรอมแพงได้เผยเบื้องหลังนะคะกองถ่ายพรหมลิขิตนะคะผ่าน Facebook ตัวเองค่ะพร้อมแคปชั่นว่าจะชาตินี้หรือจะชาติไหนจะรักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กันไม่มีวันร้างราค่ะพรหมลิขิตกาลเวลาไม่อาจขวางกั้นกี่ภพกี่ชาติที่เคยแคล้วคลาดจะหวนคืนมาค่ะแล้วซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเคมีของนักแสดงคู่นี้นะคะเฉพาะคู่นางนะคะคุณโป๊ปกับคุณเบลล่าเนี่ยเขาเข้ากันดีมากมีความหวานละมุนเป็นคู่ขวัญจริงๆค่ะแล้วคุณรอมแพงนะคะเขายังเปิดเผยอีกว่านะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณหน่องอรุโนชามากๆเลยนะคะที่พาไปกองถ่ายพรหมลิขิตและได้รับการต้อนรับอย่างเต็มที่จากทีมงานพรหมลิขิตทุกคนขอบคุณทีมงานด้วยนะคะน่ารักกันมากแล้วเบื้องหลังพระคู่นางคู่นี้นะคะฮือฮามากปล่อยมุกกันแบบโป๊ะเชะมากขำกันทั้งกองทั้งในฉากจริงนะคะหรือว่าตอนดราม่านะคะก็คิดว่าอุ้ยละครเรื่องนี้นะคะถ้า
อื ม อืม ค่ะ ค่ะ นี่ โอ้โห ค่ะ อืม
on air ไปแล้วนะคะรับรองค่ะละครต้องดังปุริเย่แน่นอนเลยนะคะ
โอ้โห ปังแน่รอติดตามเลยเพราะว่าเนี่ยแฟนๆนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคุณโป๊ปคุณเบลล่าเนี่ยเขารอนานมาก
ค่ะ รอนาน
รอเลยพรหมลิขิตโอ๊ยต้องมาแน่นอนเพราะว่าดิฉันเป็นแฟนคลับตัวยงบุพเพสันนิวาสค่ะดิฉันรอ
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องนี้คุณโป๊ปเล่นเป็น 3ตัว
นะคะ ค่ะ ใช่ไง
เล่นเป็นพ่อด้วยเล่นเป็นลูกแฝดด้วยส่วนคุณเบลล่านะคะก็เล่นเป็นพุตานแล้วก็เล่นเป็นคุณหญิงการะเกดนี่
โอ้ โอ้โห โอ้โห นะคะแต่
บอกเลยค่ะว่านางจวงกับนางปริกนะคะนั่งรอแต่งตัวไปค่ะเพราะว่าต้องเปลี่ยนหลายคน
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหม
คุณหญิงจำปาอีกคนนึงต้องนั่งรอ
เป็นยังไงแม่บรรยากาศ ในกอง
ก็คือแบบว่าพอเปลี่ยนเป็นลูกอีกคนนึงเราก็ต้องนั่งรอใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมาตัด
ค่ะ เออ ค่ะ
insert ก็ต้องมี stand-in ของแบบว่าคือแบบมันต้องมีการรออะรอการเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนตัว
โอ้โห นักแสดงทุกคน เรียก เรียกได้ว่า energy คือแบบพร้อมคือสูงมากเพราะว่าเราต้องแบบแต่ละซีนเออ
พร้อม คือนั่ง standby ไปเลยค่ะซีนนั้นนะคะ
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าเข้าครบองค์นะคะแต่ว่า
เออ
ถือว่าความละเอียดละมุนนะคะของฉากแล้วก็ตัวละครเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะ
ค่ะ
ทุกอย่างนะคะ perfect เดี๋ยวคอรอลุ้นนะคะว่า
เนาะ
พรหมลิขิตเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะจะพาเรามาพบกันแน่นอนค่ะ
นี่ติดตามเร็วๆนี้นะคะสำหรับพรหมลิขิตนะคะแฟนๆที่รอนะคะ
เออ